โอ้ยเหมียวสามตัว แมวเหมียวมันมาจากไหนก็ไม่รู้นี่ไม่รู้ใครเอามาปล่อยทิ้งไว้นี่ ก็เลยเอาอาหารมาให้มันนี่ ยังไม่มีชามเลยนะครับ แต่มันเป็นอีเหมียวสามตัวนะครับ มันก็ยัง ไม่คุ้นเคยกับเรานะครับ เพราะว่ามันยังมีขู่ฟ่อๆอยู่นะครับ เวลาเราไปใกล้ๆมันนะ มันก็จะขู่ มันก็จะขู่เราฟู่ๆอยู่นะครับ แต่ว่าก็สงสารมันนะครับ เลยให้อาหารเม็ดมันให้กินแบบนี้นะครับ ยังไม่มีชามยังไม่มีจานนะครับ เอาให้มันไปเมียวเมียวเอ้ย เมียวเมียวเมียว มันก็กินด้วยความอร่อยอร่อยนะครับ อ่ะ มันกินอาหารกันด้วยความอร่อยอร่อยทีเดียวนะครับ โอ้ เอาให้ แป๊บหนึ่งจะหมดแล้วนะครับนี่นี่ อร่อยไหมเหมียว อร่อยไหมคะ นี่เหมียวไม่ตอบเลยไม่ตอบว่าอร่อยหรือไม่อร่อย ทำไมไม่ตอบล่ะคะ กินให้หมดนะเว้ย ไม่รู้ใครเอามาปล่อยไว้นะครับ มันก็ มาเล่นอยู่แถวๆบ้านนี่ก็เลยอ่ะเอาให้มันกินซะหน่อย มี ไก่มีปลา มี เศษอาหารที่เหลือเหลือก็จะให้มันกินนะครับ แล้วก็ จะซื้อหัวอาหารให้มันนะครับ ทิ้งไว้ที่บ้านแบบนี้แหละครับ ถ้าใครว่างก็เอาให้มันเนาะ นี่ครับ เหมียวเอ้ย เมียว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  ว่าไงคะ อิ่มหรือยังคะ ตัวผู้หรือตัวเมียนี่ตัวนี้นี่ อ่ะก็น่ารักตามแบบฉบับของแมวเหมียวนั่นแหละครับ อ่าพอแล้วแหละเนาะ เอาให้เยอะแล้วกินไปเยอะพอสมควรแล้วพอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะเหมียวเนาะ เมียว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  นี่ตัวนี้มันรู้ความเลยมานอนใกล้ๆนี่เมียวเมียวเมียว ว่าไง นี่สองตัว